สวัสดีครับที่อยู่ในรายการ รวมฉาก5 caster นะครับ caster ในวันที่เป็น caster ที่เป็นผู้โชคดีในวันนี้ก็คือ TackleZaZa นะครับ เราจะมา บอกการ ความหลอนของเขานะครับ ที่เขาพูดผิดนะครับ ไปชมกันเลยครับ
เช้าอีกแล้ว ฮัลโหลสวัสดีครับกลับมาอีกครั้งสำหรับ Minecraft อีกรอบหนึ่งนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย เฮ้ยไม่ใช่ละ เมาแล้ว เจอแกะทีเดียวเมาเลยนะฮะ เป็นไงยังไม่ทันจะเริ่มเลย นี่นะฮะเราจะมาย้ายแกะจากข้อหนึ่งไปอีกข้อหนึ่งนะฮะก็คือ นั้นนะฮะเราหาแคคตัสไม่ได้ถ้าสมมุติเราสามารถสกัดสาร อันนี้ผมพูดเล่นนะฮะมันทำไม่ได้นะฮะเราน่าจะสกัดสารสีเขียวจาก creeper ได้นะฮะแล้วก็เอาหนังเน่าๆของสีเขียวนั่นนะฮะมานั่นกับสีน้ำตาลนะฮะโอเคฮะ หยุดนะเฮ้ย ปล้นนะนี่คือการหยุดมีขนทั้งหมดส่งมาเท่าไหร่ <laughs> ภาพมี3ตัวเหมือนคนเมาพูดเลย มาสีมาเจนต้ากันว่าดีกว่าฮะสีม่วงสีสันสดใสงาม เฮ้ยสีสันสดใสงาม สีงามสดใสดิ <laughs> สีงามสดใสงาม เรียงประโยคพูดลิ้นพันไปแล้ว ไม่ต้องอยู่กันแบบเบียดกันมากนะฮะแบบอยากนอนตรงไหนก็นอนนะฮะเดี๋ยวเอาแกะมาให้นอนเอาเตียงมาให้แกะนอนด้วยนะฮะ โคตรเวอร์เลยนะฮะ
ก็ จบไปแล้วนะครับสำหรับ ฉาก
ชัดแล้ว
รวมฉาก 5 caster นะครับ
ด่วนขบวกเปิดคลิปเคลียร์ทุกข้อสงสัยใครปาดใครโกง
ของ TackleZaZa นะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน
เฉลยกันตรงนี้ได้ไม่เก่งถึงกับพูดคำพูดแบบนี้
เจอกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ